ตัวนี้มันสีงาม มันสัตว์ดงๆได้เลย
เนี่ยต้นอยู่หันนั่นว่าสิเอามาสามบัดจักคือจังได๋ลืมบ่ได้เอามาสามอยู่บ่เป็นบ่ตาย
ที่จริงอ่ะ
อืม
ไงมันต้นมันบ่บ่คือมันบ่เพราะไงปลูกห่างอีกต้นหนึ่ง
ฮะ บ่
บ่ต้องเอาออก
อัน
อืม
อัน ไปหนอมาเบิ่งหนอห้วยมันป่วยได้เพิ่นว่าเอ้ามาสร้างว่าเถอะหรือว่า
ป่วย นี่นี่ถ้าถ้าถ้าลักษณะยอดแบบนี้ตัวนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่นี่สัตว์ดงๆเลยนี่ นี่ยอดมันหมุกนะใหญ่นี่
อืม
นี่เขาเอิ้นว่า หาง
มันก็เลย
หางหางปลาทู
ตัวนั้นก็เลยสามไว้ตัวนั้นตัวนั้นตัวตัวนั้นบ่ตายแต่กับบ่บ่นั่นน่ะเห็นบ่ข้างกันน่ะ นั่นกระปูพร้อมกันทั้งมวลนี้นั่นน่ะตัวนั้นเด้อเอาไปใส่ไว้อีกตัวนึงนั่น
โอ้
แต่ว่าก็แตกยอดอยู่มันเป็นหยังคือจังไง
มันมันสิขึ้นซ่าระบบหากมันบ่นะแต่ว่าก็ขึ้นนะบานถ้ามีคู่ล่ะ
อืม บ่
มีคู่แล้วบ่ตาย อืมมีคู่แล้วบ่ตาย ตัวนี้ปีหนึ่งพอดีวันที่ยี่สิบแปด
เออนี่ยี่สิบแปดรุ่นนี้ละรุ่นเดียวกันนี่ละซ้ำกันนั่นละมันยี่สิบแปดคือกันนั่นตัวนั้น
โอ้
ตัวนี้เอามาสามดอกนี่
ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบแปดที่กัน
เออยี่สิบแปดคือกันปลูกพร้อมกันแล้วบ่ตายหักอยู่จังซี่ล่ะนี่
อืม
นี่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ตายได้นี่
เบิ่งติล่ะ
บางเรื่องมันสิใหญ่บ่านี่ มันมีคู่แข่งนะ
เออ
ตัวนี้เกี่ยวกับระบบหากเพิ่นล่ะ
บ่
ลางเที่ยอาจสิตอนปลูกหากอาจสิคดนิดหน่อย
ว่าก็บ่มัน
ตัดบ่
กัดแล้วมีปีอยู่เด้
ตัดบ่ ระบบหากตัวนี้สิคืนแล้วบ่านี่
เออตัวนี้เอามาสามเอามาสาม
ตัวนี้มาสามอืม เนี่ย
เพราะก็สามมองได้หั่นน่ะนี่วัง
ปลูกเขาเอิ้นว่า
วังสองเดือนเนี่ยนี่
เฮาบ่ต้องถอนออกปลูกคู่เลย
เออกระปูจังว่าอ้ามันจังได๋เลยว่ะ
ผมเห็นหลายๆสวนนี่ไง
อืม
ถ้าเป็นลักษณะนี้เอามาปลูกคู่ บ่ตาย งามขึ้นน้ำกันเลยบ่านี่
เนี่ย
เออ
ตัวนี้สิตายบ้านนี้อันบ้านนี้เอามาปลูกคู่บ้านนี้คืนเลยบ้านนี้
ปลูกทุเรียนติดปลากล้วย นี่นั่นแม่นบ่เห็นมาปลูกคู่ขึ้นเลยบ่
นี่นี่อัน ตัวนี้อันตัวนี้เอามามามาปลูกก่อนตัวนี้
อืมอืม โอ้เอามาปลูกก่อน
บ่อันบ่เอามาสามก้อนนะ
เอามาสามก้อน
เออตัวนี้หมอนี่สิตายนี่
เออ
หมอนี่สิตายเลยหยับไปปลูกหันบัดนี้
เออ บานเพิ่นเลย
หมอหมอนี่ก็ฟื้นคือกันน่ะอืมเอามึงละมึงลองมึงว่ะ
<laughs> นี่เพิ่นมักแบบนี้ ถ้าถ้าทำท่าสิตายเอามาปลูกแข่งโหลดก็จังไดบุนี่เห็นหลายสวนเนี่ยเด้
อืม
อย่าให้มันตายนะมันพอเงาเงานี่เพิ่นว่ามันป่วยเอามาปลูกคู่
หมอนี่ว่าจะ
ขึ้นเสยมันบ่
เป็นจังไดว่าซั่นอัน มันก็น่าสิขุดถิ่ม
อืม
มันเอาถิ่มเอาถิ่ม
ขุดถิ่มมันก็เสียดาย
บ่บ่ก็ลองมึงมันบ่ตายได้หรือว่าซั่นดอกอืมก็เลย
บ่ตายนะมันคืนแล้วเนี่ย
เอาไปยับไปปลูกพุ่นกัน
อืม
ธรรมดาแปดเมตรอยู่นี้
เนี่ย
ยับเอาตัวนั้นไปหุ่นมัน
โอ้งามเสยเลย นี่แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้สามก้อนตัวนั้น
อืม
ตัวนี้
เพิ่นมักแห้งก็คือ
เพราะว่ามันมันมันเป็นตะตายก่อนนะ
ปลากล้วย อืม
เลยอันนี้
ปุ๋ยได้ใส่หยังใหญ่ช่วงนี้
ส่วนนี้ก็คนก็ใส่ส่วนมากก็ใส่ปุ๋ยโสกบดอยู่นี่
โอ้เป็นอินทรีย์เนาะ
อืม ก็ใส่ปุ๋ยผมไปเอามันเขากระเบิดมันใส่ยางน้ำก็เลยเขากระเบิดสิลงไปเอาอีกสักตัน
อืม บ่ได้ใส่เคมีได้บ่
ใส่อยู่ใส่สิบห้าสามสาม
โอ้ โอ้ สิบห้า
สิบห้าสามสาม
สิบห้าสามสาม
อืม
สูตรได้ไงนี่
เอาก็เป็นปุ๋ยห้องพื้นทั่วไปอืม
บ่โอ้มันสิมี หกสามสามเก้าสามสาม
โอ้โหสามสามเป็นอินทรีย์เคมีดิมันน่ะว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยอินปุ๋ยปุ๋ยเคมีล้วน
เออ อืม เคมีล้วนโอ้ตัวนี้เคมีล้วนสิบห้าสามสาม เอาเอาหนาสูงเอาใบ ตรงที่หย่อนมันสัตว์ดงๆแล้วนี่ เลื่อนว่าใส่ประคอนี่ผู้ลางคนเอิ้นใส่ประคอ งามแล้วนี่
นี่นี่นี่นะ ตัวตัวนี้ดกกินตัวนี้ก็เลยก็เลยเอามาสามพร้อมกันนั่นน่ะ
อืม
นี่ตะกี้ดูนี่มันก็น่าดกถึงว่ามันดกดกมาทัน
อืม ทุเรียนสัตว์ปลูกทุเรียนสับปลากล้วยหอมกล้วยไข่ครับ
ได้ดกกินดกกินก็เลยเปลี่ยน
อืม ตัวนี้มันที่เรียกมันกะเสาๆบ่
มันก็สาวเนี่ยมันเหมือนว่ามาดกทิมดกทิมพุ่นน่ะ
โอ้ยเป็นยะ
ดกก็ดกกัน ตัวนั้นบ่ดกตัวนี้ตัวนี้ดกดกก็ลงคู่เก่านี่ดกของเก่า
อืม ถ้ามันบ่รกก็สิเป็นต้นคูเนาะ
ก็แรกแล้วเป็นต้นคู่
ถ้ามันบ่รกก็ปลูกคู อืมงามเฉยเลย
ดกดกดกคุณนะดกออกคุณนะ
อืม
ดกก็ดกเลยว่ะดกคนมาเบิ่งเที่ยวมันเด่นน้ำนี่นะ
อืม
มันนี่มา ให้เบิ่ง
ถ้านี่ก็ปลูกข้าวโพด เพราะยังเฮ็ดผสมผสานเลยนี่เบิดคู่อย่างเลย เฮ็ดจะคนเนี่ยใหญ่นี่
เดี๋ยว
ผู้เดียว
เออก็ดีละกินยางกิน
อืม ตัวนี้ตัวนี้ซื้อกิ่งมาอาจสิกิ่งใหญ่เนาะ
ตัวนี้พันเอียงเนาะเกิดมดทันขิงบ่
มูซันคิง
เออแม่น
เพิ่นสิไปทางข้าง
อืม
เพิ่นเพิ่นสิบ่ทันออกงา ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ปีนึงเพิ่นสิเริ่มออกข้างมัน มูซันคิงนี่
นี่นี่ละนี่ละปลูกความม้วนสามนี่ละม้วนเอามาสามนี่ละนี่เอามาสามเลยเลยเขาว่าม้วนทันขิงมันทันไม่ได้ต้นเขาว่า
แม่น อืม มูซันคิงใบมันเสียนะ ใบมันสิน้อย โอ้แล้วนี่เป็นปลูกปลาข้าวโพดบ่เลยตอนนี้
นี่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 ปลูก พ่อก็ได้ เดือนหนึ่ง อันนี้
ข้าวโพดบ่หรือทุเรียน
เหลือเขาเขาเขาพูดจะ วันที่สิบสอง
โอ้โอ้โอ้ทุเรียนปลูกในป่าข้าวโพด
อืมก็ปีก็ปลูก
อืม
ปลูกปลูกพร้อมกันเลย
อืมอืม โอ้
ตะกี้ว่ามีหมดสิ
กำลังเดือนหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ปลูกห้างเท่าไหร่ไง
แปดคือกัน
แปดเกิดเพื่อคือกัน
อืม
โอ้จังนั้นก็เต็มเบิดตัวนี้
นี่นาว่าสิบ่รอบนาว่าสิบ่ลงข้าวโพดแล้ว ว่าสิเอากล้วยมันลงให้เบิด
อืม
ถามัน
เออเออ
เกี่ยวข้าวโพดออกรอบนี้ก็สิเดินน้ำถาวรมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ
เอา เอาเอากล้วยใส่
เสียวกล้วยมัน
แต่ว่า ตัวปลูกสิกล้วยบ้านนี้ ได้สองปีปีที่สามเอากล้วยออกเลยอุ้ยใหญ่ไว้แห้งเลย
อืม นี่พอจะ
หากกล้วยเปีย
พอจะม้อนคนนำโหลดแล้วของคน
อืม
เลยว่ามีข้าวโพดวันที่สิบสองหกเดือนก็พอดีพอดีทอดทอมกันปลูกพร้อมกัน
อืมอืม ครับ
ปลูกปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกทุเรียนเลย
ข้าวโพดนี่มันใช้เวลาจักเดือนเถอะ
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันได้เก็บผลผลิตเนาะ ทุเรียนเขาก็ใหญ่แล้วป่าน
เนี่ยพอดี
อืม พื้นที่นี่จักไรให้ใหญ่ห้องพ่อใหญ่
ทั้งหมดอยู่นี่บ่
เออ แม่นเบิดเลยบ่นี่
สามสิบเมนเบิดทั้งปลายยางสอดทางคนเออปลูกข้าวโพดพ่อละละบาดนี้ว่าพ่อละ
ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพด โอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ก็สิดันกล้วยเอามันทิ่มไว้เนาะ
ซ้ำนี่ละ นั่นกล้วยมันถิ่มมัน
อืม
มันจะกี่ปลูกกล้วยหอม ลอกนี่
อืมกล้วยหอมทอง
เอาออก
กล้วยหอมทองไปยังคือได้เศร้าปลูก
โอ้ยมันเป็น พ่อค้านี่ละ
อืม
มันถือว่าพ่อค้าพวกบ่ซื่อสัตย์ต่อกันเลยคนบ่อยากลำไร
มันแบบง่ายกดราคามันบ่
มันกะ
ราคาบ่ให้ตามที่เป้า
คันว่าเพิ่นคันว่าเพิ่นว่าเอาเพิ่นก็ว่ากล้วยบ่งามเฮาก็เลยหนหวยทีละแต่ว่าแม่ขายอีหลีบ่มีปัญหามันมันมีปัญหากับพวกซุ่มโรงงานตลอดยาก
อืม แม่น อืมอืมอืม
ก็เลยว่า
ถ้าเฮาเฮาส่งตลาดเจริญศรีนี่จังได๋ก็ได้เนาะ
เบื่อ เออก็บ่มีปัญหา
เออเออ ถ้ากล้วยคัดนี่มันยากยาก
บัดนี้อัน คันเพิ่นอันนี้บ่เอาแน่เพิ่นก็ว่ามันบ่งาม
เออเออ
อันที่แม่ค้าเขาก็เอาอยู่
เออเออ
ก็เฮาก็ เพิ่นก็ที่แรกต้นนี้งามงามเด้
อืม โอ้ยบ่งามแม่นเด้ดินแดงอย่างดี
วันนี้เพิ่นก็ว่า บ่ตัดแล้วเพิ่นว่าจังซี่
อืมอืม
บ่ตัดแล้วก็เลยคุยเรื่องเงิน
เออเออ
เพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่ว่า คันคันเอาขึ้นรถก็คือต้องจ่ายเงินเลยได้ก็เลยบอกจังซี่
ครับ อืม
บ่ได้ได้ระบบบริษัทลุง บ่ได้ก็บ่ได้เพิ่นแล้วก็เรียก
ถ้าขึ้นรถก็ต้องจ่ายเงินแล้วเนาะ
ต้องจ่ายเงินก็กล้วยซ้ำกล้วยหยังก็เจ้าก็เป็นเรื่องของเจ้า
อืม
กล้วยข่อยเสีย เครื่องรถนี่มันท้องคำตันพุ่นเว้ยเลยว่า
เออเออ
เอาไปกับว่ากล้วยบวบกล้วยเสีย ระบบขนส่งมันเป็นหน้าที่ของเจ้าได้เจ้าซื้อขาตัวไปเลยบ่
นี่ครับนี่แปลงนี่แปลงไม้กำลังปลูกครับพี่น้อง นี่สร้อย
เนี่ย
เดี๋ยวเขาเอิ้นสร้อยหยวกเนาะนี่เนาะ
ก็อยู่ว่า
สร้อยหยวกตัวนี้แปลงใหม่
ตัวตัวนี้ของเลขาสสเพิ่น
ตัวนี้ห้องเลขา เลขาสอสอสมศักดิ์บุญประชุมนี่นะ
คุณผู้ชม
เออโอ้ทุเรียนระบบ
ขาดได้ของเพิ่นนี่สองร้อยคนเอายางออกร่วม
อืม สองร้อยกว่าต้นเลยบ่วะ
ร่วมสุดเลยทาง
โอ้ ระบบน้ำเพิ่นสายหน่วยใหญ่แห้งนะครับพี่น้องนี่
ร้อยตายไง
ต่อไปตำบลบุบต่อไปตำบลบุบเปียนี่ทุเรียนบ่ต้องห่วง มีกินทุกหนาเลย แต่ว่าปีนี้ ขายเบิดไว้แห้ง <laughs>
เอายางออกลง
เอายางออกแล้วลงแปดคูณแปด ระบบน้ำนี่จวดแห้งนี่
นี่ของนายกก็แวะแวะมีทางแวะครับ
อืมอืมโอ้ของนายก
เดี๋ยวของเพิ่น
ของนายกจอย
ของเพิ่นของเพิ่นงาม
งามเนาะเพิ่นว่างามแห้งเลย
งามงามของเพิ่นงาม
อ่า ของนายกกับสองปีเนาะกำลังสองปีบาง
นี่
สิงหาเนี่ยมั้ง อืมครับ
เนี่ย
โอ้ทุเรียนแปลงนี่คักๆได้นี่ต่อไป ปลูกข้าวโพดในร่องกลางนะครับพี่น้อง
เพิ่นว่าใส่เลยปุ๋ยใส่เลยใส่เลยพอใส่เลยเพิ่นว่า
เออ
เอาปุ๋ย
ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดครับในร่องทุเรียน ปลูกทุเรียนอะไรกับปลูกข้าวโพดครับพี่น้อง เพื่อผลผลิตต่อไป ช่วงทุเรียนสีใหญ่
ข้าวโพดมันก็จะเรียกมันแล้วมันได้ดีกว่า